เปิดชีวิตใหม่เติ้ล ธนพล อดีตพระเอกช่อง 7ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพเติ้ล ธนพล อดีตพระเอกดังก้มกราบเท้าพ่อแม่หลังสึกเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดูมีออร่าราศีมาก ต้องบอกเลยว่าทำเอาตกใจ วงการบันเทิงเมื่อก่อนหน้านี้กลายเป็นข่าวใหญ่สำหรับอดีตพระเอกดังอย่างเติ้ล ธนพล ถูกตัดสินใช้ไฟหลวง ในกิจการคาร์แคร์ของตนเองเป็นระยะเวลานาน 2-3 ปี และเมื่อกรกฎาคม 2565 ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราได้ตัดสินให้จำเติ้ล ธนพลเป็นเวลา 5 ปี โดยไม่รอลงอาญา แต่เนื่องจากยอมรับสารภาพจึงลดให้เหลือโทษ 2 ปี 6 เดือน ต่อมาได้ตัดสินลดเหลือ 1 ปี และเมื่อเติ้ล ธนพลได้พ้นอิสรภาพ ก็ได้บวชเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ณวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา ได้รับฉายาทางธรรมะว่า ธนปัญโย หลังจากที่ทราบกันว่าเติ้ล ธนพล นิ่มไทยสุขพระเอกชื่อดังวัย 37 ปี ตัดสินใจละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม เข้าสู่พิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงเดือนเมษายน 2565 ที่ผ่านมาฉายาทางธรรม ธนปัญโย ผู้มีปัญญาเป็นทรัพย์ โดยที่ผ่านมาระหว่างบวชได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดพบว่าได้ลาสิกขาแล้ว โพสต์ภาพก้มกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ พร้อมระบุข้อความว่ากราบแรก นอกจากนี้ก็มีภาพที่ใส่ชุดหล่อเท่ ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาชมความหล่อ และรอติดตามผลงานละครและด้านอื่นๆจำนวนมาก เติ้ล ธนพลเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการแสดง ก่อนจะได้มาเล่นละครเรื่องแรก รักหรรษาคาราโอเกะ และก้าวเข้าสู่บทพระเอกแบบเต็มตัว ในละครสู่แสงตะวัน หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานละครออกมาสู่สายตาแฟนๆ กับทางช่อง 7 อีกมากมาย ก่อนจะหมดสัญญากับทางช่อง 7 และผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ และมีผลงานละครกับทางช่อง 8 อีก 3 เรื่อง หลังจากนั้นเขาก็ได้เงียบหายไปจากวงการบันเทิง แล้วหันไปเกี่ยวกับคาร์แคร์ ก่อนจะโดนคดีความแล้วหายไปจากจอ ดูจากรายชื่อผลงานของเติ้ล ธนพลแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในพระเอกที่มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันมากมายเลยทีเดียว แม้ในช่วงหลังชีวิตของเขาต้องเจอกับปัญหาชีวิต แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เติ้ล ธนพลได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปโดยเร็ว แล้วกลับมามีผลงานให้แฟนๆได้ชมกันอีกนะ